สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนแรกไปซื้ออยู่นันทวัฒน์นะครับร้านที่มันอยู่บ้านแพง มันปิด ตอนนี้ ได้เขามาอยู่โกสุม ได้แล้วครับพี่น้อง สีสเปรย์หกกระป๋อง แล้วก็เสือกฟางอีกม้วนหนึ่งตอนนี้ก็มาสิกลับแล้วเพราะมันค่ำแล้วก็สิกลับฝ่าไปเฮ็ดนะครับ ยังสิได้ซ้อมเต้นต่อนะพี่น้องครับผู้ไกลแล้วก็ให้หาร้านใดมีอีกบ่นะครับผมก็เลยทางมาฮอดโกสุม <laughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวขับรถก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปพอกันอยู่สำนักงานครับพี่น้องครับ กลับมาฮอดแล้วพี่น้อง ได้แล้ว ฮาเชียวไว้แต่ว่า <laughs> กูไกลครับ <laughs> ได้มาแล้วได้มาแล้ว สีดำ มันจังชัด ไปฮอดโกสุมพุ่นด้วยดิ เขากำลังสิปิดร้านพอดี อันนั้นก่อนบ่ อ๋อในเสือกครึ่ง
เส้นน้อย
มันก็ต้องแบ่งกันใส่ต้นเนาะ
บ่เส้นน้อยเส้น
เห็นสนามฟุตบอลก่อนบ่ เขาไม่ได้เขียนบินให้ไหม เขากำลังสิปิดร้านพอดีไหมครับ <laughs> ผมเดี๋ยวออกใส่อีกยี่สิบบาท
ก็ไปเบิกเพื่อนไปเบิกว่างในบ่มีบินน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเอา <laughs> โอ้โกไหมแน่นอนเลยโกนั่งร้านนะ อันนี้สนามฟุตบอลครับส่วน ส่วนตะกร้อกับวอลเลย์สิจัดในโดมครับ
แต่ว่าเราจัดในสนามเราไม่ได้ไปจัดนู่น
บอครับบอครับ
ก็ภายในห้องคือเก่าเลยได้
เอ้า กูไก่ครับเฮ็ดเลยบ่นี่ บ่
ชุดบักสวยแม่
รอบตึงมัน
รวบตึงเดีย
อันนี้รวบตึงของเขาลอง
บอบอเออยังมาได้อยู่
<laughs> ผ่านกล่องผมหูงานครับ นี่นะพี่น้องกลับมาหอดแล้วครับ ตอนแรกว่าสิไปนันทวัฒน์นันทวัฒน์กับเปียด ก็เลยได้พูดละยาวไปหอดโกสุมพุ่น โอ้เหล็ก สิได้เอาออกเลยนี่เหล็กกล่องนี่ เหล็กกล่องนี้จะได้เอาออกนะครับ เอาไปไว้ทางปุ่นครับพี่น้อง เอ๊ะโกไหมออนซ่อนโกเนาะ <laughs>
ลึกไหม
อ๋อครับ เหล็กกล่องเหล็กกล่องอันนี้เป็นเหล็กงอนะครับที่เขาบ่ใส่แล้วนะครับ ฟุตบอลนี่เอาเสือกฟางตีเส้นเอาบ่พอ ครูครับ จะเอาแค่เสือกฟางตีเส้นเนาะฟุตบอลนี่
แม่น่ะเสียบไฟตีเพิ่นน่ะเสียบไฟตีสินไว้แล้วก็สิไปเอาปูนขาว
อ๋อครับ
เขาห้อย ขอดมือเขาจังสิห้อย
ครับ
กันห้อยมือนี่เขาจะฝนตกเนี่ยมันยังมันสิ
ย่านเพื่อฝน
บ่นี่ ตีไว้ก่อน
ครับ
แล้วเขาจังไปเฮ็ดสนามวอลเลย์ได้ตุ้ยแล้วว่าแล้วสิ จัดการ
ไม่ได้ครับกีฬากีฬาชนิดนี้ ห้าม ห้ามผู้ชายลงนะครับต้องสาวสองแล้วก็ สาวแท้นะครับ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินแล้วก็ชนะ ที่จะดำบุกโจ๊ก
โอ้ย เฮ้ยว่าวดิเสียงมันอยู่พี่เว้ย เฮ้ย
เจอรถเสียเงินน่ะ
โอ้ดียานนะ
คือได้ยินข่าวแบบว่าเพิ่นแม่ หันแปดร้อยตลบมากว่ะ
เอียงหันไปลอยตลบ เอียงหันไปลอยตลบ
หันตะกว่านี่
เอา
ไปหันที่สนามกีฬากลางบ่
แมน ไปวอร์มสิ
อ่อน ว่าไม่รู้
เอา เฮ็ดอันนี้ก่อนครับทีหลังเดี๋ยวพ่อตุ้ยเพิ่นสิเฮ็ดเองเพิ่นว่า อันนี้คือมากไปไปนี่พ่อมากไปแล้วบ่นี่ นี่ครับโกพี่น้อง นั่งร้านพอดีเลยโก
บ่ต้องนี่เอาเขียนกลางออกมาอยู่รอๆไม่ไม่บักชก พอดีบ่ต้องออกไกลดอก นี่เนาะ แม่นครับ เต็มยัง เฮ้ย
มันสิกบมิดบ่ล่ะนี่
ไปเฮ็ดอะไรอะลูก
สิกบมิดบ่นี่ สายกบ สายกบปรับพื้นที่
เฮ้ยทำไม ประธานไม่จัดการกับลูกน้องวะ อะไรนะ
<laughs> สีใดนั่นสีใดนั่น
ประธานกลัวหมาคาบซิดก็บอก
<laughs> โอ้มืดมาแล้วพี่น้องเพิ่น
นี่นี่อัน มองกลางอยู่มองหมาพอดีเลยไอ้
อิหยัง
เจ้าวัดเบิ้ง่
บ ต้องวัดใหม่
โอ้เจ้าวัดสายตาเบิ้ง
โอ้ย มามามาบ่เฮ็ด
โอ้คือดีแท้
เฮ็ดเอง บ่มีประโยชน์
มองหมานอนเราก็คอยก้นหมดเลย
ให้พี่น้องเฮาสิ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็สิกลครับโอ้สวัสดีครับ ผมมาแต่ไสนี่ ผมนี่มาแต่ไส <laughs>
ผมมาตั้งแต่
มาแต่ไสนี่
มาแต่บ้านไง
มาหยังซะดิ <laughs> ฮะ โอ้ท่านประธานใหญ่เพิ่นก็ธรรมดาจ้ะเนาะ โอ้ยสบายเนาะข้าเจ้ากลนี่มานอน โอเคพี่น้องเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับพื้นที่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาพอกันไว้ครับพี่น้องคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามครับ พี่โชค คุก พี่น้องโอเคสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ